ครับท่านก็ลองชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินทรงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการนี้ก็มา ตอนนี้ เราจะสังเกตอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ข่าว การสั่งกัญชามาจากประเทศ อเมริกานะครับ โหทำเหมือนกับ ฟ้าจะถล่มดินจะทลายประเทศไทย ทำไปทำมาเงียบไปเลยฮะเห็นไหมสังเกตไหม มันเงียบไปเลยเงียบแบบผิดปกติมากๆเหมือนกับ เหมือนกับไอ้เรื่องที่เป็นข่าวข่าวใหญ่โตมโหฬารมันหายไปจากโลกนี้ นะเราก็เออ เอาละมันจะหายไม่หายยังไงก็ให้ทราบไว้ว่าเจ้ากัญชา กฎหมายกัญชาของเราเนี่ย มันยังมีอยู่ มันมีรอยต่อระหว่าง คือพอดีตัวกฎหมายตัวแม่นะครับ ให้กัญชาเสรีแล้ว แต่ทีนี้ ในวงการแพทย์เราก็ยังยอมรับว่า จุดที่ควรระวังของกัญชายังมีอยู่โดยเฉพาะ กัญชา ที่ที่มีสาร เคมีที่เรียกเตตราเตตราไฮโดร แคนนาบิไดออลซึ่งมีอยู่ในดอกกัญชา ตัวเมียด้วยนะ <laughs> ต้องตัวเมียด้วย ตัวนี้มัน ถ้าหาก นำมาใช้ เป็นสันทนาการมันมีอันตรายมาก มันควรจะไปถูกเก็บไว้เป็นยาเสพติดเท่านั้นนะ ก็พอมีอย่างนี้เปิดฟรีไว้แต่ตรงไม่ได้ห้ามไว้ทำไง เราก็ไปเปิด หาช่องใช้ ก็แปลว่ามีกฎหมาย กฎหมายสมุนไพรไทย กำหนดไว้ เราก็เลยสามารถประกาศใช้ ประกาศ ข้อจำกัดการใช้ดอก ของกัญชาว่าห้ามใช้ นะครับ แล้วก็ห้าม จับจ่ายใช้ ขายจำหน่ายจ่ายแจก ให้กับคนที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบ นะฮะจากที่ตำรวจไม่รู้จะไปจับยังไงเพราะไม่มีกฎหมายพอประกาศ อันนี้ออกมาก็ ใช้เจ้า พระราชบัญญัติ หรือข้อกำหนดของ การดูแลสมุนไพรไทยในเรื่องกัญชาเอามาใช้ได้พอดี พวกที่อยากจะเสรีจริงๆก็โกรธคุณโกรธไม่ได้หรอก นะ เพราะว่าเจ้า แคนนาบิไดออลตัว เตตราไฮโดรแคนนาบิไดออลเนี่ย มันทำลายประสาทจริงๆ คือ ประสาทเราเนี่ยนะครับ พอพอเราเกิดมา ส่วนที่ยังเจริญไม่เต็มมันก็ เจริญไปเรื่อยๆแบบแขนขาก็โตขึ้น กระดูกยาวขึ้นก็สูงขึ้นอย่างเงี้ยครับแต่สมองก็จำนวนเซลล์สมองก็เพิ่มขึ้น เชาวน์ปัญญาก็มากขึ้นแต่ถ้าหากเราได้รับกัญชาตัวไป มันไปยับยั้งการ เจริญเติบโตของสมอง แต่ว่าช่วงเด็กสมมติว่าอายุสิบห้าตั้งถึงยี่สิบเนี่ยสมองกำลังเจริญเติบโต โดนเจ้ากัญชาไปกดไม่เจริญเติบโตถัดจากนี้ไป พอยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองความคิดนึกของพวกนี้มันก็ไม่มีนะครับเพราะว่าสมองส่วนนี้มันไม่เจริญ ถ้าหากเราไม่ควบคุมไว้เราก็จะมีคนที่เดินไม่รู้เรื่องคุ้น คุยขยะกินไปทั่ว นะ เราก็จะเห็นนะ สมัยก่อนก็มีพวกนี้ครับ <coughs> พวกเขาเรียกว่าบ้ากัญชาเมากัญชาให้เห็นอยู่จำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้น จะไปบอกกฎหมายห้ามเสพกัญชา มันมีประโยชน์ครับ ตอนนี้เรารู้แล้วเราจะทำยังไง ส่วนที่ไม่ไม่เป็นอันตรายไม่เป็นโทษเป็นทันก็ใช้ไป ส่วนที่เป็นโทษไม่ใช่โทษทันส่วนที่จะเป็นยาก็ต้องเอามาควบคุมไว้นะ ก็ท่านเล่นไปสั่งมาจากอเมริกาเงี้ย มันจะได้ไง ก็แต่ว่าข่าวมันเงียบๆไปแล้วนะก็เอาว่ากัน ทีนี้ก็มา ก็มีรายงานข่าวแพทย์ไทยแพทย์ไทยแต่ท่านไปทำมาหากินอยู่ในอเมริกานะ ท่านบอกว่า ไอ้ที่ท่านอ่านข่าว ว่ากัญชาในประเทศไทยโอ้มันวิเศษท่านบอกมันไม่วิเศษกว่ายาอื่นๆทั่วๆไปหรอกมันเหมือนกันแหละนะครับ ที่เวลาการใช้เนี่ยก็ควรใช้ให้มันรู้เรื่องรู้ราวนะ ท่านก็บอกว่าในอเมริกาเนี่ย ไม่ใช่ทั้ง ในอเมริกามีห้าสิบรัฐ ไม่ใช่ทั้งห้าสิบรัฐที่ยอมปล่อยกัญชาเสรีนะ มันแล้วแต่แต่ละรัฐแต่ละรัฐแต่ละรัฐนะ ตอนนี้เขาบอกว่าที่ ในรัฐที่เขาอยู่นะ นะครับ กำหนดให้แต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยถ้าจะปลูกกัญชาต้องมี มีแค่เจ็ดต้น มีแค่เจ็ดต้น แล้วก็ พวกนี้พวกรัฐพวกนี้เป็นรัฐที่ไม่ค่อยร่ำรวยเท่าไหร่เขาก็พยายามจะ เปลี่ยนฐานะกัญชาให้เป็นพืชเศรษฐกิจนะ เขาบอกว่าตอนนี้ ให้ดูอย่างนี้ครับ ในรัฐมิชิแกน ในรัฐมิชิแกน หมอบอกโรงพยาบาลเลยนะ โรงพยาบาลวิลเลียมโบมอนต์โบมอนต์ในเมือง รอยัลโอ๊ก รอยัลโอ๊ก รัฐมิชิแกน นะ ก็พูดถึงกัญชาทางการแพทย์เลย ในอเมริกาก็เหมือนเราแหละนะที่แต่ของเขาให้ปลูกเจ็ดต้น ของเราตอนนั้นบอกให้ปลูกหกต้น แล้วทำไปทำมาอีท่าไหนไม่รู้ปลูกได้หมดเลย ไม่กำหนดเลยกี่ต้นก็ได้ แต่ว่าอย่าไปยุ่งกับดอกกัญชาใช่ไหมของเราว่างั้น <coughs> ทีนี้ ในอเมริกาพอปล่อยไปแล้วอเมริกาก็เหมือนกับเราแหละครับ ก็เริ่ม ศึกษาข้อดีข้อเสียอะไรต่ออะไรนะ ข้อดีเขารู้ละ ว่าเอามาเป็นยาแก้ปวด ทดแทน การใช้ฝิ่น หรือสารอนุมูลของฝิ่น ซึ่งในอเมริกาตอนนี้กำลังมีปัญหา มีการมีปัญหาอย่างมาก ในอเมริกา คือการใช้อนุมูลฝิ่น นะครับ คืออย่างนี้ครับ เจ้าฝิ่นเนี่ย มอร์ฟีนเนี่ยใช้ไม่ได้แหละ ต้องเฉพาะโรงพยาบาลใช่ไหม แต่มันมีตัวอนุมูลฝิ่น ซึ่งโรงงานยาที่มีอิทธิพลเยอะๆ เขาทำออกมาเป็นแคปซูล แล้วเขาก็ ไปขึ้นทะเบียนยังไงก็ไม่รู้ คล้ายๆ ปลอดภัยอะนะ ถ้าหาก ภายใต้การดูแลของแพทย์ แปลว่า ถ้าเป็นยาที่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์ถึงจะขายได้อะไรได้นะ ตอนนี้ยาพวกนี้ถ้าฝรั่งก็เรียก โอปิออย โอปอยนะครับ โอเปียม นะครับ โอปิออยนะครับ ตอนนี้ใช้ไปจนมันเกิดวิกฤตแล้ว คือ <coughs> เราก็คิดว่าเขาแน่ เขาก็ไม่แน่หรอกครับ ใบสั่งแพทย์ถูก ใช้ไปใช้มา เขาก็สามารถซื้อในตลาดมืด ที่ไม่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์ได้ นะครับ เริ่มต้นเป็นอย่างนี้ คุณหมอเขาบอกว่าเริ่มต้นอย่างนี้ เริ่มต้นจากมีผู้ป่วยกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องใช้ยา แก้ปวดที่เป็นอนุพันธ์ของฝิ่นโอปิออยด์อย่างว่านี่แหละ เจ้าปวดเรื้อรังพวกนี้ใช้แล้วมันดี ใช้ไปมันก็ไม่ปวดไม่อะไรต่ออะไร แต่ทีนี้พอใช้ใช้ไปนะครับ คนที่ใช้ยาพวกนี้มันไม่ใช่ หายปวดอย่างเดียว มันเกิดอาการ สุขสำราญบานเถิงบานใจ เหมือนที่เรากำลังกลัวนี่แหละครับ ว่าเราใช้กัญชาเป็นอาหารทำให้กินอร่อย ทำให้นอนหลับสบายอะไรต่ออะไรเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเลยไปอีกนิดหนึ่ง ฤทธิ์ของ เตตา ไฮโดรแคนนาบิไดออลเนี่ย มันทำให้รู้สึกสบาย ไอ้รู้สึกสบายเนี่ย เบิกบานสำราญใจเหมือนดอกไม้บานยามเช้าเนี่ยครับ จะทำให้คนเสพกัญชาเรื่อยๆแล้วก็ติด อันนี้เหมือนกันยาแก้ปวดจำนวนเนี่ย พอไปกินไปกินมา ผู้ป่วยเริ่มรู้สึกเอ๊ะกินแล้วมีความสุข สนุกสนาน นะ ถ้าไม่กินแล้วหงุดหงิดก็กลายเป็นไม่ใช่เป็นยาแก้ปวดละ ก็ไปหายามากินเป็นยาเสพติดนะครับ แต่นี้อย่าลืม นะพวกยาเสพติดถ้ามันเป็นยาเสพติดก็แปลว่าอะไร ร่างกายจะคุ้นเคยกับยาต้องเพิ่มขนาดยาขึ้นไปเรื่อยๆโอปิออยด์เนี่ยแต่ไหนแต่ไรแต่ตั้งสมัยผมเรียนเภสัชเนี่ย ข้อเสียของมันเนี่ยพอขนาดยามากเกินไปนะ มันไปกดศูนย์หายใจครับ นะ สมมติติดยาแล้วกินกินตรงนี้เรายังไม่สบายใจต้องเพิ่มอีกเพิ่มอีกพอเพิ่มไปถึง ขีดหนึ่ง มันก็กดศูนย์หายใจ ก็ตายครับนะก็ตาย ก็กลายเป็นว่าเสพยาเกินขนาดทำให้เสียชีวิต แล้วตอนนี้ ยาชุดนี้ ทำให้คนอเมริกัน เสียชีวิต ลองลอง มะเร็งเลย <laughs> คืออเมริกาก็มีนะ ตายจาก เอ่อ ของมันเริ่มต้นจากของเขาตายจาก อุบัติเหตุ ไม่ใช่อุบัติเหตุตายจากโรคหัวใจ ตายจากโรคมะเร็งแล้วก็มาเนี่ยตายจากกินยาเกินขนาดนะ อเมริกาบางรัฐเริ่มควบคุมการใช้ยาแก้ปวด ตั้งแต่ สองพันสิบหก แต่ทีนี้ ช้าไปละ ก็กลายเป็น คนอเมริกันก็ไปหาซื้อยาจากประเทศข้างเคียงพวกแคนาดาพวกเม็กซิโก ขายผ่านอินเทอร์เน็ตมาเยอะแยะนะครับ กำลังไม่รู้จะทำยังไง ก็เริ่มคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรา อเมริกาเราอเมริกา เอากัญชามาแทนดีไหม นะ เอากัญชามาเป็นยาแก้ปวดแทนเจ้ากลุ่มโอปิออยด์ อาจจะทำให้การเสพยาโอปิออยด์เกินขีดขนาดแล้วตาย มันจะได้น้อยลง แต่ทีนี้เขาก็รู้ แล้วถ้าเด็กเล็กอ่ะอายุต่ำกว่าสิบห้านะ จะกินกัญชาไปกินไปกินมาแล้วมันกลายเป็นพวกปัญญาอ่อนเดินสะเงาะสะแงะหมด เฮ้ย ตายก็ตายก็เอามนุษย์ที่มันไม่มีไม่มีสติปัญญาเหมือนมนุษย์ทั่วไปเอามาเลี้ยงไว้ก็ยิ่งแย่ใหญ่ไหมนะทางอเมริกาก็เริ่มคิดอย่างนี้ครับ แล้วเราไง เราก็มาดูต่อไปว่า เทียบแล้วยังไงก็ดีกว่า ดีกว่าฝิ่นนะนะนะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพวกที่เป็นมะเร็งได้รับกัญชาเนี่ยคุณภาพชีวิตดีกว่า คือถ้าให้มอร์ฟีนก็มันไม่ปวดก็จริงแต่มันนอนทั้งวัน ก็เหมือนคนไข้ติดเตียง แต่กัญชาไม่ปวด เดินเดินเหินได้ กินข้าวอร่อยนอนหลับ ไม่ก้าวร้าว เขารู้สึกเอออย่างนี้คุณภาพชีวิตดีกว่า อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือจะใช้ฤทธิ์ของเจ้าดอกกัญชาตัวเมียแล้วนะ เตตาไฮโดรแคนนาบิไดออลแต่ต้องควบคุมไม่ให้เกิดเหมือนกับยาแก้ปวดที่มีฝิ่นอีกต่อไปนะก็ตรงเนี้ยก็เริ่มแล้วในอเมริกาในอเมริการัฐมิชิแกนนะก็เริ่มค้นคว้าจนมีออกมาแล้วว่าเอาไปใช้เนี่ยมีสิบเจ็ดประการที่เอาไปใช้นะคือเขาเรียกข้อบ่งใช้นะอันแรกเลยทางมิชิแกนบอกเอาไปเป็นยาแก้ปวดนะคุณหมอท่านนี้นะครับท่านบอกว่าผมเองใช้กัญชาเป็นยาแก้ปวดพวกปวดเรื้อรังหลังการผ่าตัดพวกปวดเรื้อรังหลังการผ่าตัดหรือผ่าตัดพวกคนไข้ที่เป็นมะเร็งแล้วนะบรรเทาอาการปวดมะเร็งพวกมะเร็งขั้นสุดท้ายนะครับเขาบอกดีไม่ปวดแล้วยังทำให้คนไข้ไม่ไม่เบื่อไม่เบื่ออาหาร แล้วไปลดอาการคลื่นไส้อาเจียนของพวกที่ได้รับเคโมด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามคุณหมอบอกว่าหลังผ่าตัดใหม่ๆนะหมอก็ยังไม่ให้กัญชาหรอกนะให้ยาแก้ปวดอย่างอื่นก่อนพวกโอปิออยด์มอร์ฟีนก็ยังใช้แต่หลังจากออกจากโรงพยาบาลทีนี้ครับท่านก็ให้ใช้กัญชาเป็นแคปซูลมั่งเป็นหยดมั่งก็คือรับประทานทางปากนะ แล้วก็ ท่านพบว่ากินไปอีกสักสิบกว่าวัน พอหายปวดแผลหายอะไรก็เลิก ก็ปลอดภัยดีคุณภาพชีวิตดี นะ อันนี้ครับ ที่เรามาบอกว่ารักษามะเร็งได้ คุณหมอบอกว่ารักษาปวดมะเร็ง คือถ้ามะเร็งมันจะลุกลามมันก็ยังลุกลามอยู่ แต่คุณภาพชีวิตดี นะ ท่านทำนองบอกว่ามอร์ฟีนมันไม่มีฤทธิ์ฆ่าเซลล์มะเร็งแต่อย่างใดว่างั้นเถอะ อ่ะ เอาต่อไป ก็บอกว่า ยังมี โรคอีกจำนวนหนึ่งพวก เจ็บปวดจากการ ที่ประสาทโดนกดทับ นะ พวกนี้การใช้ พวกฝิ่นนานๆไม่ดี เพราะฤทธิ์ของฝิ่นเนี่ยทำให้มึนงงเสพติด แต่กัญชามันใช้ได้ พอเราใช้กัญชาก็ลดขนาดของ พวกโอปิออยด์ยาแก้ปวดที่มีฝิ่นลงนะ เราสามารถเลิกโอปิออยด์ได้เลยก็ใช้กัญชาอย่างเดียว ท่านก็บอกว่าอย่างไรก็ตามพวกมะเร็งขั้นสุดท้ายของสุดท้าย ท่านก็ให้อนุพันธ์ อนุพันธ์ฝิ่นโอปิออยด์บวกกับกัญชา ก็จะดีมากนะ ทีนี้ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับในอเมริกาเนี่ย ในอเมริกา หมออีกพวกหนึ่งที่เบื่อมากเลยกับการใช้กัญชาใน ในรัฐพวกนี้ครับ คือหมอที่อยู่ใน ห้องฉุกเฉินนะ เพราะว่าตั้งแต่เปิดฟรีขึ้นมาเนี่ยมีผู้หมดสติจากการเสพยา ยากัญชาเยอะมาก นะ แต่ต้องรู้ว่ามันรวมทั้งพวกโอปิออยด์ด้วยนะ พวกฝิ่นนะครับ ก็ส่วนมากก็พบ หมดสติชักแงกๆใน ตามร้านตามห้องน้ำสรรพสินค้าของ ของห้างทั้งหลายนะครับ พวกนี้เขาบอกว่า หลังจากที่ควบคุมกันหมอจ่ายให้ไม่เกินคนละสิบเม็ดอะไรต่ออะไรก็ไปซื้อจากตลาดมืด แล้วก็มียา ยาตัวนี้ในในจีนใช้เยอะเฟนนะ เฟนตานิลเฟนตานิลก็ ก็ยาเข้าเข้าฟินนี่แหละนะครับ ก็ มา หมดสติมาชักเชิก ให้หมอ ในห้องฉุกเฉินต้องดูแลรักษานะ ก็ว่าจริงๆ เจ้า โอปิออยด์หรือมอร์ฟีนเนี่ยหรือหรือ กัญชาแคนนาบิสเนี่ยนะครับมันแก้ปวดดี ข้อเสียคือทำให้ติด นะครับ ก็พอมามากๆก็จะเป็นปัญหา แต่ที่หมอพูดไปพูดมาหมอไม่ได้พูดถึงกัญชาไปพูดถึงฝิ่น แล้วจะมาห้ามขายกัญชาแปลกๆนั่นนะ ท่านบอกว่าในอเมริกานี่ทุกๆสิบเก้าวินาทีสิบเก้าวินาทีนะ จะมีการจะมีคนเสียชีวิตเนื่องจากเสพเจ้าโอปิออยด์เกิน เป็นเรื่องที่ น่ากลัวมากจนคิดว่าจะต้องใช้ กัญชามาแทนแหละ คนจะได้ตายน้อยลง ทีนี้ท่านก็บอกว่า เจ้ากัญชานี่คนไข้กินดีนะมันไม่ปวดแล้วก็ทำให้ความเครียดลดลง ความเครียดลดลงความอยากจะกินโอโอปิออยด์นะ น้อยลง คนไข้ที่เป็น พวกเจ็บข้อเจ็บกระดูก กัญชาก็ทำให้ใช้ยา ที่มีอนุมูลฝิ่นน้อยลงได้ด้วยนะ พวกเสพกัญชา นะเสพกัญชานะ ในความควบคุม ก็ยังสามารถ พูดคุยกันได้เป็นคนปกตินะ ก็ให้รู้แต่คุณหมอก็บอกว่าแต่ว่า ขอร้องเถอะอย่าทำให้กัญชาเป็นยาวิเศษ รักษาโรคได้ทุกโรค ไม่ใช่หรอกครับ อ่ะในฐานะเป็นแพทย์แผนไทยเล่าให้ฟังแล้วกัน ไม่ว่าสมุนไพรอะไรที่มันดีขึ้นมาเนี่ยมันมักจะล่ำลือเป็นยาวิเศษไปหมดนะครับ เช่นฟ้าทลายโจรสมัยที่เข้ามาใหม่ๆ ประเทศจีนเขาใช้รักษาเป็น โรคไข้หวัดกับท้องเสีย เรามาไข้หวัดกับท้องเสียมันก็ดีจริงๆ แล้วก็ไปเลยครับรักษาเบาหวานรักษา มาลงมะเร็งไปนู่นเลยไปถึงไหนถึงไหนเลยแล้วก็ จนองค์การเภสัชกรรมเอามาทำใส่แคปซูล ก็ดึงกลับมากลับมาคืนเห็นไหม ยาฟ้าทลายโจรขององค์การเภสัชกรรมเขียน เป็นยาบรรเทาหวัด และ ท้องเสียเห็นไหมก็กลับที่ครับไม่ใช่เป็นยาวิเศษเกินขนาดแล้วรักษาได้ทุกอย่าง มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะครับอ่ะ วันนี้จบแค่นี้ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ